ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับเราวันนี้ แถมฟรี ประกันรถหายและประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนาน 1 ปี วงเงินคุ้มครองสูงสุด 200,000 บาท ดอกเบี้ยถูกอนุมัติไว พร้อมบริการด้วยใจและรอยยิ้ม
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda Forza 750 ที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ว่าจะมีการเปิดตัวเข้าสู่ตลาดเมืองไทยหรือไม่ จะเปิดตัวช่วงเวลาไหน ที่งาน Motor Expo 2023 ปลายปีนี้จะได้เห็นตัวจริงกันหรือเปล่า รวมถึงราคาค่าตัวของมันนั้น ประมาณเท่าไหร่ แต่ก่อนที่ผมจะกล่าวถึงเรื่องราวของ Forza 750 คงต้องขอกล่าวถึง Forza 350 ก่อนครับ เพราะว่าขณะนี้ยอดขายของมันนั้นกำลังสร้างสถิติสูงสุด โดยในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา Forza 350 สามารถทำตัวเลขการขายได้สูงถึง 3,626 คัน สูงที่สุดตั้งแต่มีการเปิดตัว Forza เข้าสู่ตลาดเมืองไทยในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา และถ้ารวมยอดขายในช่วงครึ่งปีแรก ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2566 Forza 350 สามารถขายได้มากถึง 16,254 คัน ประมาณการได้เลยครับว่า สิ้นปีนี้ยอดขายของ Forza 350 ทะลุเกินกว่า 30,000 คันอย่างแน่นอน และอาจจะสูงถึง 32,500 คัน ซึ่งจะเป็นสถิติยอดขายสูงสุดในกลุ่มของ Big Scooter ในเมืองไทย เห็นชัดเจนครับว่ากระแสของ Big Scooter นั้นยังคงมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง กลุ่มผู้ใช้ก็มีการขยายตัว ทั้งในกลุ่มของวัยรุ่น วัยทำงาน และผู้ใหญ่ รวมถึงกลุ่มคนที่ขี่บิ๊กไบค์ก็เริ่มหันมาสนใจ Big Scooter กันมากขึ้น โดยกลุ่มคนที่เคยใช้ Forza 300 Forza 350 รุ่นใหม่ หลายคนก็อยากจะอัปเกรดตัวเองขึ้นไปขี่ Forza 750 ที่เหนือกว่า บางคนเริ่มบ่นเข้ามาครับว่า Forza 350 เริ่มมีการแต่งซิ่งกันมากเหลือเกิน ก็เลยอยากจะหนีไปขี่ตัว 750 และในกลุ่มบิ๊กไบค์หลายคนก็บอกว่าอยากลองขี่บิ๊กสกูตเตอร์แต่ว่าตัว 350 นั้นดูเหมือนจะเล็กเกินไป อัตราเร่งความเร็ว แม้ว่าจะทำได้สูงพอสมควรแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับบิ๊กไบค์หลายต่อหลายรุ่นบิ๊กสกูตเตอร์ถือว่ามีความเร็วที่ต่ำกว่ามาก ดังนั้นหลายคนที่อยากจะขี่บิ๊กสกูตเตอร์ที่มีความเร็วความแรงมากกว่านี้ ก็เลยพุ่งเป้ารอการเปิดตัวของ Forza 750 ในเมืองไทย ก็เลยมีคำถามครับว่ามันจะเปิดตัวเมื่อไหร่ ปลายปีนี้จะได้เห็นตัวจริงกันหรือไม่ ต้องบอกเลยครับว่า โอกาสที่จะมีการเปิดตัว Forza 750 ยังคง 50-50 ครับ เพราะว่ากำลังการผลิตของ Forza 750 และ XADV 750 ทำได้เพียงไม่มากนัก ทางฝั่งยุโรปก็มีการกวาดตัวเลขไปหมด อีกทั้งขณะนี้ Forza 750 ก็มีการเปิดตัวมายาวนานถึง 2 ปีเกือบๆ 3 ปีแล้ว ล่าสุดเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม พศ 2566 ที่ผ่านมา Honda ยุโรปก็มีการเปิดตัว XADV และ Forza 750 ปี 2024 ซึ่งมีการเพิ่มเติม 2 สีใหม่ โดย Forza 750 จะมีสีแดงใหม่เพิ่มเข้ามา และสีดำเมทัลลิกที่มีวงล้อและโลโก้สีทอง ส่วนสีเดิมก็คือสีเทาเมทัลลิกและสีน้ำเงินเมทัลลิก เปิดราคาที่อังกฤษ 1449 ปอนด์ คิดเป็นเงินไทย 464,000 บาทครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ XADV 11,199 ปอนด์ หรือเป็นเงินไทย 497,000 บาท ก็จะเห็นว่ามีราคาแตกต่างกันอยู่ประมาณ 33,000 บาท คุณผู้ชมที่สอบถามกันว่า ราคาของ Forza 750 ถ้ามีการเปิดตัวในเมืองไทย มันจะถูกกว่า XADV สักประมาณเท่าไหร่ คำตอบก็คือประมาณ 30,000 บาทครับ ปัจจุบันนี้ XADV ในเมืองไทย เปิดราคา 425,000 บาท ลบส่วนต่างของราคา 30,000 ถึง 33,000 บาท ราคาของ Forza 750 ในเมืองไทยจะต้องต่ำกว่า 400,000 บาทอย่างแน่นอน ประมาณการคร่าวๆ 392,000 บาท ถึง 395,000 บาทครับ สำหรับ Forza 750 นั้น มันคือสุดยอดของสกูตเตอร์ ที่ให้ความหรูหรา ความน่าตื่นเต้น และความสุขสบายในการใช้งาน มันเคยได้รางวัลยอดเยี่ยมในการออกแบบก็คือ Red Dot Award ซึ่งต้องยอมรับครับว่า ขณะนี้ Forza 750 นั้น มันคือที่สุดของ Big Scooter อย่างแท้จริง เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง Single Overhead Camshaft 8 วาล์ว 4 วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ เพลาข้อเหวี่ยงแบบ 270 องศา ปริมาตรจริง 745 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 58.57 แรงม้าที่ 6,750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 69 นิวตันเมตร ที่ 4,750 รอบต่อนาที มีสเปคใบขับขี่ A2 ในยุโรปครับ 47.5 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที และ 65 นิวตันเมตร ที่ 4,000 รอบต่อนาที ทั้งนี้เจ้าของรถ Forza 750 สเปค A2 สามารถปรับแรงม้าเพิ่มขึ้นมาได้ครับ โดยต้องเอารถไปที่ศูนย์บริการในยุโรป เพื่อทำการ mapping การจุดระเบิดใหม่ รุ่นนี้มี balancer คู่ ให้ความนุ่มนวลและมีแรงสั่นสะเทือนที่ต่ำ ให้ความประหยัดที่สูงถึง 27.7 กิโลเมตรต่อลิตร ระบบเกียร์แบบ DCT หรือ Dual Clutch Transmission จะมีคลัตช์2ชุด ผู้ขับขี่สามารถเลือกโหมดการทำงานของเครื่องยนต์ได้ครับว่า จะเอาโหมดเกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์ manual คันเร่งไฟฟ้า Throttle by Wire มี 4 โหมดขับขี่ครับ ก็คือโหมด Rain Standard Sport และ User ติดตั้งระบบ Honda Smartphone Voice Control System เชื่อมต่อกับมือถือควบคุมด้วยเสียง หน้าจอ TFT Full Color ขนาด 5 นิ้ว มีช่อง USB-C 2 ช่องด้วยกันที่คอนโซลหน้าและใต้เบาะ ซึ่งมีความจุถึง 22 ลิตร เก็บหมวกเต็มใบได้ 1 ใบ กุญแจแบบ Smart Key ไฟ LED รอบคัน ติดตั้งระบบ Emergency Stop Signal เมื่อไหร่ที่ตัวรถมีการลดความเร็วลงมากกว่า 6 เมตรต่อวินาที ที่ความเร็วมากกว่า 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ไฟฉุกเฉินจะกระพริบเตือนรถข้างหลังให้ได้ทราบว่าขณะนี้รถของเรานั้นมีการเบรกฉุกเฉิน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการชนด้านท้ายนั่นเองครับโช้คอัพหน้าเป็น upside down 41 มิลลิเมตรช่วงยุบ 120 มิลลิเมตรโช้คอัพหลังเดี่ยว Pro-Link ช่วงยุบเท่ากัน 120 มิลลิเมตรดิสเบรกหน้าคู่ของ Nissin Radial Mount 4 ลูกสูบต่อข้าง ขนาดจานเบรก 310 มิลลิเมตรพร้อม ABS ดิสเบรกหลังเดี่ยว 1 ลูกสูบของ Nissin จานเบรก 240 มิลลิเมตรพร้อม ABS ขนาดยางหน้า 120/70 วงล้อ 17 นิ้ว ยางหลัง 160/60 วงล้อ 15 นิ้ว มาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับว่า Honda จะมีการเปิดตัว Forza 750 ในเมืองไทยหรือไม่ในช่วงปลายปีนี้ครับ
คิดผ่อนมอเตอร์ไซค์สักคันนึกถึงเรา Summit Capital Leasing